ตัว
อ้าว street ครับ
แบงเวอร์
ตัวแบบตัวลอยไม่ใช่เหรอ
คืออะไร
ตัวไหน
เราแบบด้วยลำเอียงเลยสามตาแล้วก็จิ้มเลย ตัวนี้
ไม่ใช่ ไม่ต้น
ตรงกลาง
ในของพี่อ้อน
ตัวกลา ง
อ่าตรงกลางครับผมตัวเด็ดเลยตัวเนี้ย
อยู่สูงเหรอ
ใช่ นี่เราใส่น้ำจิ้มมาเยอะเลยครับ
แล้วเดี๋ยวพอพี่เคี้ยวจนหมดปากพี่ลองกินกระถิ่นตามหลังดูครับผม
ใช่ครับ
เคี้ยวเคี้ยวให้หมดปากเลยแล้วก็ลองกินใหม่
หมดปากยังเรา
ลองกินใหม่ด้วย
ลองกินกระถิ่นเปล่าๆเลยครับ
อ๋อกระติกกระถินใหม่ คิดว่าลองเฮ้ยเธอ
เดี๋ยว เอาเอาห้ามเขาหน่อย เอาห้ามเขาหน่อย
อ่ะ
ห้ามเขาหน่อย
นี่หลอดใครไม่รู้นะช้อนนะเธอ
เธอน้ำ
อยู่นี่เอา
น้ำหอยไหลหมดแล้ว
อ่า นี่คือหอยสดจริงนะ
ซดได้เลยนะครับ นะขอซดได้เลยนะเพราะว่าความคาวทุกอย่างยังอยู่แล้วอร่อย
ต้องรีบซดต้องรีบซด
อืม
เอาเร็วเร็วเร็วหยดหมดแล้ว
ความขาวทุกอย่างยังอยู่ ตอนนี้กำลังขาวเลยมึง
มันจะเค็มนิด
หยดแล้วเอาเร็ว
ไม่ใช่โอ้โหพับแน่
เฮ้ยเฮ้ย
รสนี้เหรอ
เลย
ดึงเวลาเนี่ย
โต๊ะเปื้อนนะเนี่ย
ถึง
คำเดียวเลยเหรอพี่มันใหญ่อ่ะ
ถึงกรุงเทพเนี่ย
เอาดึงเวลาหกหมดแล้วเนี่ยพี่ต้น
มันใหญ่แล้วฟันก็มีแค่สามสองซี่เองก็มันจะกินกันได้ไงได้
เฮ้ยหอยกูเน่าแล้วกูว่ากูไม่ต้องกิน
ไปเกิดใหม่แล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่งวายวายควายวายว้ายอะไรต้องบอกว่าไอ้เหี้ยติดตกกระปรกว่ะ
พี่ต้น
ต้นมึงไปไหน มึงไปไหนต้นมึงไปไหน
ๆรสชาติติดปาก รสชาติติดปาก น้ำจิ้มติดคอครับ
โอ้ย
พี่แถม
มึงไม่กลืนหอยเลยยังติดอยู่เลยเนี่ย
พี่ฮะ พี่แถมผงซักฟอกไหมครับสั่งซักว่าร้านซักผ้าแถวนี้มีเลย
อ๋อนี่ มาของผมไม่ต้องถ่ายแล้วผมกินได้ไม่ใช่ไหมไม่ผมเคย
อ่ะ
อืม
ต้นสอนต้นสอน
อืมอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ของพี่อ้น
เอ้าใช่เหรอ
ใช่
อร่อยจริง
ผมเน้นหอย
ไม่ลองกินอันนี้ไปยัง ลองกินกระถินยัง
ลองลองกินนี้ก่อน
หอยกลมๆผมไม่ชอบครับ นี่ เน้นหอยยาว
ยาวและยาน
อันนี้กี่ปีนะหอยอย่างงี้
เอาคุณจะไปรู้เหรอไอ้ที่เจ้าของร้านที่ถามพี่มึงบ้าไหม
เอากูก็ถามมึงก่อน
กูจะรู้อายุหอย
เผื่อมึงมีมุกไง
เฮ้ย โอ้โหกระหลิม
เข้ามา
หวานเลยเธอลองกินยัง
เป็นไงฮะ
กินแล้ว
สุดยอดครับสุดยอดกิน
เฮ้ยหวานแบบ
นี่ที่บอกว่าหวานแล้วใช่ไหมเ
สด
ได้ครับเหมือนคาราเมลเลยอะ
ดี๋ยวผมให้ชิม เดี๋ยวผมให้ชิม พี่เคยกินหอยไม่ล้างไหมครับ
ไม่เคยกินเคยแต่ดมอย่างเดียวพี่ ก็พี่ปูมาผมก็ต้องอยากทายอ่ะ
แล้วไม่เล่นกับคุณกิน
โอ๊ยเหนื่อย
อ่ะ ผมพูดตามตรงเลยว่าหอยอร่อยมากครับ
อันนี้ผมให้ใ
อร่อย
วอร์ม
ห้ชิมตัวนี้จะเป็นพรีเมียมสุดแล้ว
แล้วพริก
เอาเอาฟังฟังพี่เขาก่อน
ทีเด็ดเลยคือพริก
เอาเอา
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
พริก
อืม
ไม่ได้แสบแค่ลิ้น ตอนนี้แสบทั้งคอ ทั้งปากทั้งหนวดทั้ง
เอาไว้ชิมเนื้อตัวเล็ก
อันอันนี้คือแบบไม่ล้างเลยเหรอคะ
แบบไม่ล้างเลยแล้วก็ผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่น้ำจิ้มพี่กินเลยแล้วลองกินกระถินตามดู
อันเนี้ยตัวละพันห้า
อ่ะเดี๋ยวกูกินกระถินตามให้
กินหน่อยแล้วกินกันอีก
มึงว่าไง
เหมือนเดิมพี่กระถินเหมือนเดิม
แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะหวานกว่าเพราะมันมันคนละสายพันธุ์
เห็นพี่เขาถือมีดไหม
อืมหวานกว่า
กันครับผมตัวนี้จะหวานกว่า
พี่เอาไปหัวใจหมด
อืมหวานมาก หวานเลยนะ
พี่เขาปล่อยเลยอ่ะ
แปลกแปลกแปลกกินกะทิตามปุ๊บหวานเลย
โอ้โห
ลองดูลองดู
มันมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เราเนียนอ่ะ
เรื่องเป็นว่ากินกะทิ
เราเนียนอ่ะ
อันเนี้ยอาอาจจะมีกรดไอ
เรา
ยูริ
ยูริกยูริกสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละฝา
เอาเหรอ
เนียนเลย
อันเนี้ย
เดี๋ยวจะหวานจริง
อันนี้กรดยูริก คือเราจะทำตามก็ได้
กิน กิน
ทำ
ทำไมอ่ะ
กระถิน
ตามก็ได้ทำไม่ไม่ทำตามก็ได้แต่กฎยูค่า
ยังไง
อันนี้ต้องทำตามใบแดงคือใบแดงไล่ออกเลย
อ๋อ
ฟังมาต้องนาน.